สวัสดีครับนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่างไม้อินดี้นะครับ วันนี้นะครับมี ชิ้นงานนะครับเป็นชิ้นงานโต๊ะน็อกดาวน์นะครับโปรเจกต์ที่กำลังจะทำขายนี่แหละครับ ทีนี้เนี่ยชิ้นงานที่เราได้มาเป็นไม้อัดยางนะครับ แล้วมันมีเสี้ยนไม้จากงานเป็นงานไม้ดิบนะครับ ก็งานนี้นะครับผมจะเอาไปให้ลูกทำการบ้านช่วงนี้เรียนออนไลน์ครับได้เอามือถือตั้งตรงนี้ ทำการบ้านได้ แล้วก็เวลาไม่เรียนก็เอาของเก็บใต้ช่องนี้ได้นะครับการ finishing งานไม้เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือการทำสีนะครับ ซึ่งก็ต้องมีการทักษะในงานสี มีการพ่นสี ทาสี หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการปิดผิวนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการปิดผิวด้วยลามิเนตโฟเมก้าหรือที่เรารู้จักว่าแผ่นโฟเมก้านั่นเองนะครับเป็นแผ่นปิดผิวนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดผิวโดยใช้แผ่นลามิเนตที่ ผมเหลือมาจากงานบิ้วอินนะครับนี่ก็คือแผ่นลามิเนตที่เราจะมาแปะนะครับ เป็นแผ่นลายไม้นะครับ แล้วก็แผ่นหินอ่อนนะครับ อันนี้เหลือมาจากงานบิ้วอินผมนะครับเอกของงานก็คือตัวนี้ครับ กาวยาง SB นะครับ สูตรสีน้ำเงินนะครับ ไร้กลิ่นฉุนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรไร้กลิ่นฉุนนะครับ ผม ข้อดีของตัวนี้ก็คือกลิ่นอ่อนพิเศษเป็นตัวแรกนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ที่เขาผลิตออกมานะครับ คุณสมบัติของตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือกลิ่นอ่อนพิเศษนะครับ กลิ่นระเหยเร็วกว่ากาวยางทั่วไปนะครับ ลดปัญหาการแสบตา แสบจมูกวิงเวียนศีรษะนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับงานที่จำกัดเรื่องของกลิ่นนะครับ เช่นโรงพยาบาลคอนโด ห้างร้านที่ต้องรีบส่งงานนั่นเองนะครับ แล้วเนื้อกาวก็เป็นเนื้อละเอียดนะครับ ปาดง่ายไม่เป็นเม็ดไม่เป็นก้อนนะครับเปิดนะยึดติดแน่น ไม่หลุดออกนะครับ ไม่มีพองไม่บวมนะครับ ตัวนี้นะครับผ่านมาตรฐานมอก.มาแล้วนะครับ มีกาวยางไม่กี่เจ้าในประเทศไทยที่จะได้มาตรฐานนี้นะครับ ก็คือเขาวัดการทดสอบปริมาณเนื้อกาววัดแรงยึดเกาะวัดความหนืดมาแล้วนะครับ ถือว่าผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือ ใช้ดีนะครับกลิ่นก็ค่อนข้างน้อยมากนะถึงแทบจะไม่มีนะครับ แต่ก็มีกลิ่นอยู่ครับ แต่ว่ากลิ่นน้อยกลิ่นไม่ฉุนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ทำไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มแรกก็ ถอดออกนะครับ ถอดชิ้นงานออกมานะครับ อันนี้ผมประกอบมาให้ดูกันก่อนว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถอดแล้วก็เอามาแปะนะครับ นี่ก็คือชิ้นงานที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะ2สีนะครับ ส่วนที่เป็นตัวนี้นะครับ ที่เป็นพนักพิงกับพื้นเนี่ย ผมจะแปะเป็นลายไม้นะครับ ส่วนที่เป็นขา ผมจะแปะเป็นลายหินอ่อนนะครับ เราแยกไว้ก่อน นะครับ การแปะลามิเนตหรือปิดผิวนะครับอย่างแรกที่เราต้องรู้นะครับเหมือนงานไม้ทั่วไปก็คือว่า ให้เราทำชิ้นใหญ่สุดก่อนเสมอนะครับเพราะว่าเราชิ้นเล็กๆเนี่ยเราเอาเศษเอาอะไรมาต่อได้แต่ชิ้นใหญ่เนี่ยถ้าเราแปะผิดเนี่ยมันจะไม่พอนะครับ เวลาแปะงานพวกนี้ดูลายให้ดีนะครับว่าอยากใช้ลายแนวไหนนะครับ ถ้าลายไม่แปะลายไม่เข้าต่อเนื่องก็อาจจะดูไม่สวยนะครับการตัดลามิเนตนะครับ ตัดด้วยวัสดุอยู่ 2-3 แบบนะครับแบบแรกคือคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์แบบนี้นะครับคัตเตอร์ทั่วไปนี่แหละครับนะครับ คัตเตอร์ธรรมดานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใช้โต๊ะเลื่อยในการตัดนะครับ ใช้เลื่อยในการเลื่อยนะครับหรือว่าใช้ trimmer ใส่ดอกกัดตรงตัดก็ได้นะครับ เราไม่ต้องซีเรียสในการตัดนะครับเพราะว่า ลามิเนตเนี่ยเวลาเราตัดนะครับเราจะตัดเกินออกมาจากชิ้นงานอยู่แล้วเราไม่ตัดพอดีนะครับเราจะเผื่อไปข้างละ5 มิล หรือ1 เซน ดังนั้นถ้าสมมติชิ้นเนี้ยผมตัดเนี่ยผมจะตัดประมาณนี้ครับ ตัดให้มันเลยออกไปนะครับ ขีดเส้นตรงนี้ไอ้ตรงโค้งเนี่ยเราก็ตัดให้มันเป็นตรงนะครับ ตัดให้มันเป็นตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกครับตัดยาวไปเลยก็ได้หรือจะผ่าไปชิ้นๆก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดยาวให้ดูเลยเนาะ หา ไม้บรรทัดหรือไม้ตรงๆมาพาดนะครับ มันยาวอันนี้ผมมาเศษไม้มานะครับไม้บรรทัดไม่มีนะครับ ปกติจะตัดด้วยโต๊ะเลื่อยนะครับแต่นี่สาธิตด้วยการตัดคัตเตอร์ให้ดูก่อนนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับ อันนี้เผื่อไว้แล้วนะครับก็ขีดเส้น กรีดธรรมดาครับเหมือนเรากรีดกระดาษนี่แหละครับ ไม่ต้อง กดแรงจนมือสั่นนะครับหรือว่า ไม่ต้องเก่งมากนะครับเอาแค่พอให้ได้ครับ พอมันได้ร่องแล้วนะครับเอาไม้ออกไม้สูงไป ใช้ ไม้พัดบางๆครับมาวางครับ กรีดเส้นเดิมครับ กรีดไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะขาด การกรีดนี้นะครับสำคัญนะครับ ถ้าเราใช้ชิ้นงานฝั่งนี้ เราต้องเอาไม้บรรทัดมาบังไว้นะครับ หรือว่าถ้าเราใช้ฝั่งนี้เราก็ต้องเอาไม้บรรทัดมาวางอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันการกรีดและพลาดนะครับใช้งานฝั่งไหนให้อยู่มือซ้ายนะครับถ้าเราถนัดขวานะเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาเราพลาดเราพลาดมาอย่างนี้นะครับฝั่งนี้เสียไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่จำเป็นก็ไม่มีใครอยากให้พลาดนะครับ กรีดไปเรื่อยๆสัก 3-4 รอบนะครับ ให้มันกรีดลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมกรีดเบี้ยว นะครับถ้าบางทีถ้าเรา วางไม่ตรงเนี่ยมันจะเป๋ออกนะเป๋ออกไปด้านนี้นะครับ เราไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะตรงไม่ตรงนะเพราะว่างานนี้เราตัดเผื่ออยู่แล้วนะครับ พอเรากรีดได้ตลอดเส้นแล้ว นะครับเราก็ยกขึ้นอย่างนี้ครับเอามือกดไว้นะแล้วยกขึ้นนี่ นะครับก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ออกมานะครับ อันนี้เอาออกไม่ได้ใช้ ส่วนตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ผ่าครึ่งครับ กรีดมาฟืบ ค่อยๆนะครับเพราะอย่าให้พลาดนะตัวนี้ กรีดมา3ครั้งนะครับ กรีดมา3ครั้ง แล้วลองกดมืออย่าปล่อยนะกดไว้แล้วก็ยกครับถ้ายกขึ้นมาแล้วลั่นควักถือว่าใช้ได้อย่างนี้นะครับแต่ถ้ายกขึ้นมาแล้วมันยังไม่ลั่นแสดงว่าเรากรีดยังไม่ได้นะครับต้องกรีดอีกรอบหนึ่งนะ นี่ผมก็จะได้2แผ่นแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับก็จะเอาแปะไปบนนี้ครับ นี่พอดีนะครับ ตัดให้มันเผื่อไปข้างละ1เซนนะครับ ไม่ต้องเป๊ะนะครับเดี๋ยวเราตัดให้ครบหมดเลยก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยแปะทีเดียวนะครับเน็ตแปะแผ่นนี้เนาะ ด้วยที่เรารู้เราก็ต้องวัดก่อนครับว่าแผ่นนี้เราเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมวัดมาแล้วได้ที่ 49.6 นะครับผมก็จะเผื่อไปประมาณสัก51แล้วกันนะครับ ผมไว้ตั้งเครื่อง รั้วที่51เซนนะครับ อันนี้ใช้โต๊ะเลื่อยแบบไหนก็ได้ครับใครมีโต๊ะใช้ได้หมดนะครับโต๊ะเลื่อยวงเดือนทั่วไปนะครับ ตั้งใบขึ้นมาประมาณ 1-2 เซนครับอย่าตั้งเยอะนะครับอันตรายนะครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้ 50.1 นะครับเท่าที่เราจะตัดนะครับก็คือ เผื่อไป ประมาณ1เซนนะครับ ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับก็เคาะได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราตัดนะครับแผ่นลามิเนตนะครับมันจะลอดเข้าใต้ตรงนี้นะครับ จะมีกรณีที่แผ่นมันบางเนาะมันจะมุดเข้าใต้รั้วนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องมีแผ่นไม้มารองนะครับ แผ่นไม้รองก็คือแผ่นไม้อัดธรรมดาเนี่ยนะครับไม้อัดยาง4 มิลเนี่ยครับแล้วก็เอาไม้มายิงติดเป็นตัว L อย่างนี้นะครับ แล้วก็วาง อย่างนี้นะครับเวลาแผ่นมันมาเนี่ย แผ่นมันจะไม่ลอดเข้าใต้เพราะไม้มันรองอยู่นะครับ เดี๋ยวลองตัดให้ดูนะครับ ถ้าตัดถ้ามีคนช่วยจับก็จะดีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ดันให้ชิดนะครับ แผ่นลามิเนตเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีดนะครับเพราะว่าน้ำหนักแผ่นมันเยอะแล้วก็ใบเลื่อยมันไม่หนีบนะครับ เนี่ยได้ละ1แผ่น นะครับผมก็ได้ละ1แผ่นแล้วเดี๋ยวผมก็จะตัดตรงนี้ออกนะครับตรงนี้ก็จะตัดด้วยเลื่อยก็ได้ตัดด้วยคัตเตอร์ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ถ้าแผ่นมันโค้งอย่างนี้นะครับคว่ำลงได้นะครับ จะได้ไม่อันนี้นะครับ ได้ละ นะครับ เราไม่ต้องซีเรียสนะว่ารอยตัดมันจะสวยไม่สวยเพราะว่าอันเนี้ยยังไงเราก็กัดขอบทิ้งอยู่แล้วนะครับ เราตัดชิ้นงานครบหมดแล้วนะครับ ตัดแผ่นมานะครับครบหมดแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาทำการ ปิดผิวนะครับ ขั้นแรกนะครับก่อนที่เราจะปาดกาวนะครับเราต้องมีหวีครับอันนี้ครับ เราหาเศษแผ่นลามิเนตมานะครับตัดขนาดประมาณสัก10 เซนหรือ1ฝ่ามือเราเนี่ยนะครับตัดมาแล้วเราจะใช้ด้านนี้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยให้ใช้ด้านที่เป็นเส้นตั้งอย่างนี้นะเราจะใช้ปาดอย่างนี้ครับปาดตัวลามิเนตครับเราจะไม่เอามือปาดอย่างนี้นะครับมันจะไม่เรียบร้อยมันจะเลอะนะครับเราใช้แผ่นนี้ปาดทำหวีนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะปาดเพื่อให้กาวมันวิ่งออกไปเป็นเส้นนะครับวิธีการก็ใช้เลื่อยนะครับเลื่อยตัดเหล็กเลื่อยมือเลื่อยอะไรก็ได้นะครับบังตรงนี้นิดนึงนะครับวางมุมให้เป็น45 องศานะครับดูนะ เอาแผ่นนี้วางตรงมุมไม้นะครับหามุมโต๊ะนะครับวางแล้วเล็บเอาเล็บระวางครับดึงลงอย่างนี้ นะครับอย่างนี้ เพื่อให้กาวมันลอดไปได้นะครับ ลากไปเรื่อยๆนะครับระยะห่างประมาณ3 มิลนะครับ ร่องเราไม่ได้ปาดทะลุนะเราปาดแค่45นะครับ ให้ดูชัด ดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะไม่ทะลุนะครับ จะทะลุด้านเดียวนะครับ สมมติเราจะแปะแผ่นนี้นะครับเราก็ปัดฝุ่นก่อนครับ ปัดฝุ่นนะครับจับคู่ อันนี้ของคู่นี้เนาะ อันนี้ของคู่นี้ เราจะแปะ2แผ่นนี้นะครับ เราก็เอาชิ้นงานเราครับมาวางครับ ชิ้นงานเรามาวาง1แผ่นอันนี้เราจะทำทีละด้านนะครับ อย่างนี้ ครับให้เราจะได้ไม่หลงกับชิ้นงานครับวางไปคู่เป็นคู่อย่างนี้ เวลาทากาวนะครับให้ทาบนแผ่นลามิเนตก่อนแล้วค่อยไปทาบนไม้นะครับเพราะว่า แผ่นลามิเนตเนี่ยนะครับทำมาจากกระดาษคราฟหรือกระดาษที่ เคลือบมานะครับดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยดูดสี ครับแต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยธรรมชาติของไม้ไม้จะดูดความชื้นดูดของเหลวอยู่แล้วถ้าเราทาบนไม้ไปก่อนไม้จะแห้งเร็วเกินไปนะครับตรงนี้ยังไม่แห้งดังนั้นทาบนอันนี้ก่อนแล้วไปทาบนไม้มันจะแห้งพร้อมกันพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาทาบนนี้ก่อนครับก็เอาชิ้นงานแผ่นวางบนนี้นะครับ ปัดฝุ่นให้สะอาดนะครับอย่าให้มีฝุ่นนะครับ ปัดฝุ่นให้สะอาด เสร็จแล้วนะครับใช้กาวนะครับ SB สีน้ำเงินนะครับสูตรไร้กลิ่นฉุนตัวนี้นะครับ เปิดกระป๋องมานะครับ อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ กลิ่นไม่แรงนะครับกลิ่นก็ กำลังดีครับพอไม่ถึงขั้นว่าเคลิ้มนะครับ คือไม่ฉุนนะครับกลิ่นก็มีกลิ่นนะครับให้รู้ว่ามีกลิ่น แต่ไม่ถึงขั้นว่าเหม็นจนฉุนนะครับ ก็เทครับ การเทไม่ต้องเทจุดเดียวนะครับเทให้มันทั่วๆครับ เสร็จแล้วก็ ปาดออกครับ อย่างนี้ วิธีการปาดกาวนะครับเราจะใช้ด้านที่เราปาดด้านที่เป็นลายไม้เนี่ยนะวางไป ในเนี้ยเราจะหมุนยังไงก็ได้นะครับแต่จุดสำคัญก็คือตอนออกไปที่ขอบครับออกมาที่ขอบเนี่ยเราต้องออกขนานกับขอบเสมอนะครับต้องออกแบบนี้นะอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็ต้องออกท่านี้ นะครับแต่ถ้าเราปาดอย่างนี้นะครับตัวกาวมันจะไหลลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการปาดนะ ผมจะเอาทุกอย่างไว้ตรงกลางนะครับ นะครับปาด ยกขึ้นเห็นไหมครับพอมาถึงขอบมันจะติดมือขึ้นมานะครับ เนื้อกาวค่อนข้างใสนะครับใสและเหลวนะครับ ถึงเราไปไว้ที่มันไม่มีกาวนะครับปึ๊บ ตรงไหนที่ปาดไปแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องไปปาดซ้ำนะครับ มันจะเป็นก้อนนะครับเราให้เราข้ามไปเลยนะครับ นะครับตรงออกก็ออกอย่างนี้เลยปึ๊บเนี่ย นะครับมันจะติดมือแล้วขึ้นมาอย่างนี้ ตรงในนี้เราหมุนยังไงก็ได้นะครับหมุนยังไงก็ได้แต่พอถึงตรงขอบปุ๊บต้องออกขนานกับขอบนะครับ ถ้ามันเหลือเยอะนะครับก็ปาดลงไปบนไม้เลยนะครับ อันนี้เหลือนะครับวิธีการเอาออกก็เหมือนเดิมครับปาดอย่างนี้ ปึ๊บนะครับติดมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสังเกตเส้นที่เราทำไว้นะครับมันจะเป็นร่องอย่างนี้เพื่อให้เพิ่มการยึดเกาะนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องมาปาดซ้ำนะครับรอแห้งนะครับ รอแห้งประมาณ5 นาทีนะครับ มาปาดบนไม้ต่อครับมาดู ปาดบนไม้ครับให้วาดออกไปด้านข้างอย่างนี้นะครับ นะช้าๆก็ค่อยปาดมา ยกมาตบไปตรงนี้แล้วเอานี่มายกตบมาไว้ตรงนี้ เอานี่มา สังเกตนะมือผมจะไม่เลอะนะครับมือผมจะไม่เลอะนะ เราจะใช้การปาดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วที่มันมีเยอะอย่างเงี้ยเราก็มาไว้ตรงที่เราไม่ได้ใช้ ไม่ถนัดก็หมุนไม้ครับ ถ้ามันเยอะเกินแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ชิ้นต่อไปนะครับ มาใส่แผ่นนี้ครับนะ วิธีการนำไปใส่นะครับก็ทำการยกครับ เอามาใกล้กัน อย่างนี้นะครับปาดนะครับดูนะครับ เอามาใกล้ ยกมาตรงนี้ นะครับ เนื้อกาวค่อนข้างจะเหลวนะครับเห็นไหมครับไม่มีก้อนนะครับ เราก็รอแห้งครับแล้วก็มาปาดแผ่นนี้ต่อ ปาดทีละคู่แล้วอันนี้ปาดเสร็จปุ๊บอันนั้นแห้งพอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้ตรงที่มันเกินแล้วก็แค่ออกครับ ก็ติดมาอย่างนี้ครับอันนี้มันมีฝุ่นมีอะไรแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ ตอนนี้ก็รอแห้งครับ อันนี้ เราจะรู้ได้ไงครับว่ามันแห้งไม่แห้งนะครับให้ใช้มือนะครับลองแตะดูครับ ถ้ามันไม่เหนียว ถ้ามันไม่ติดมือนะครับถือว่าแห้งแล้วแต่ถ้ายังเปียกๆอยู่เนี่ยถือว่ายังไม่แห้งนะครับ ระยะเวลารอแห้งจะอยู่ประมาณ 5-10 นาที ถ้าเกินครึ่งชั่วโมงไปแล้วต้องปาดกาวใหม่นะครับเพราะว่าแห้งเกินไปนะครับ 5-10 นาทีนะครับแตะได้ละนะครับไม่ติดมือนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะแปะคู่นี้นะครับ เราจะแปะคู่นี้เนาะ นะครับระวังเรื่องของฝุ่นนะครับอันนี้ใกล้ละนะครับระยะแห้งจะพอๆกันเลยนะครับเพราะไม้จะแห้งเร็วกว่านะครับเพราะไม้มันดูดอันนี้มันจะไม่ดูด นะครับตรงที่เป็นก้อนนะครับตรงนี้ที่เป็นก้อนนะครับต้องปาดออกนะเพราะว่ามันจะทำให้แห้งช้านะครับ ถ้ากาวแห้งไม่ดีพอแล้วเรารีบแปะเกินไป มันจะป่องนะครับจะเกิดฟองอากาศนะครับต้องมารีดทีหลังอีกเสียเวลานะครับเพราะว่าตัวสารระเหยเนี่ยมันออกไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องให้มันแห้งแต่ถ้าแห้งเกินไปความเหนียวก็ไม่มีแล้วนะครับดังนั้นก็ต้องให้พอดีพอดีคือ 5-10 นาทีไม่เกินนี้นะครับ ใกล้ละ แล้วก็ระหว่างนี้เราไปเตรียมอุปกรณ์ครับที่ต้องใช้ก็จะมีค้อนไม้นะครับเพื่อค้อนไม้หรือค้อนยางก็ได้นะครับแล้วก็เศษไม้ครับเอาไว้รองครับทุบไล่อากาศนะครับ เตรียมมานะครับอันนี้ได้ละ แห้งละนะครับไม่ติดมือแล้วนะครับไม่ติดมือละนะครับ ก็วิธีการแปะนะครับ ถ้าชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องมีไม้มาพาดครับแล้วเราก็เล็งแต่ถ้าชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ให้เราใช้ขอบของตัวแผ่นนะครับเป็นตัวเล็งนะครับ เราก็เลือกขอบด้านที่ตรงมานะครับผมก็จะวางอย่างนี้ครับ เอาขอบวางแปะให้เลยขอบไปนิดนึงนะครับทั้งสองฝั่ง ครับเอามือจับฝั่งนี้ครับตรงนี้เลยออกไป3 มิลตรงนี้ก็เลย3 มิลให้เท่ากันนะครับถ้าเริ่มตรงท้ายก็ตรงครับ ถ้าเริ่มเบี้ยวท้ายจะเบี้ยวนะครับ เสร็จแล้วก็พอเราได้ละนี่เท่ากันละนะครับแล้วก็วางลงไปค่อยๆไล่ไปครับ แบบนี้ เนื่องจากแผ่นเราเผื่อไปแล้วนะครับดังนั้นมันก็จะพอดีนะครับ ได้แล้วครับแล้วก็ไล่อากาศครับ ทำไมต้องมีไม้เพื่อไล่อากาศถ้าเราเคาะอย่างนี้ไปเลยเนี่ยโอกาสที่บางทีค้อนมาทำให้ตัวเนี้ยแตกนะครับมีนะครับ ดังนั้นการที่เคาะอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะกระจายน้ำหนักได้ดีกว่านะครับแล้วก็เวลาเคาะนะครับจับฝั่งนี้เคาะตรงนี้นะครับไม่ได้จับอย่างนี้เลยแต่เคาะโดนนิ้วตัวเองนะจับอย่างนี้ อย่างนี้ครับ เคาะให้มันทั่วนะครับให้มันเรียบนะครับแผ่นต่อมาก็มาวางบนนี้เลย ชึบ นะครับอันนี้ก็แปะครับ แล้วก็มาเล็งดูก่อนว่ามันได้ไหมเราเผื่อไปถึงตรงไหนนะครับ ผมจะเอาเส้นตรงของตัวนี้นะ ดูหัวสองข้างครับให้เท่ากัน ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งกดนะครับถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งกดนะ ได้ละ ปึ๊บมาครับ นะครับเสร็จแล้วก็เคาะไล่กัดเหมือนเดิมครับ นะครับเสร็จแล้วหนึ่งด้านนะครับ ทีนี้อีกด้านหนึ่งครับก็เหมือนเดิมครับทำวิธีเดิม เอาไปปาดกาวครับ รอบหนึ่งครับโดยเอาแผ่นคู่มาวาง จับคู่ก่อนปัดฝุ่นนะครับ ทำงานเป็น step ไม่งั้นถ้าเราไม่จับคู่เนี่ยบางทีเราอาจจะหลงแผ่นนะครับ หลงแผ่นว่าอันไหนเป็นคู่ไหนนะครับ จับคู่ว่าใช่ของมันไหม ทาไปพร้อมกันทำไปทีละคู่นะครับ จะได้ไม่หลงแผ่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลงแผ่น มันเคยมีกรณีที่เราแปะ ไปหยิบแผ่นอื่นมาวางเอ้ยไม่ใช่อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็มาวางดูก่อนว่าใช่ไหมโอเคใช่ ก็จัดการครับ อย่างนี้ครับเรียบร้อยทีนี้ก็รอแห้งครับรอแห้งแล้วก็ แปะนะครับแปะจนครบหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาเก็บขอบนะครับเราแปะลามิเนตนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือแปะสองฝั่งนะครับ แปะสองฝั่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการกัดขอบออกนะครับด้วย trimmer นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง trimmer นะครับใส่ดอกกัดตรงนะครับ ดอกกัดตรงนะครับเป็นแบบนี้นะครับไม่มีลูกปืนนะครับเป็นดอกพิเศษนะครับสำหรับกัดขอบลามิเนตเฉพาะนะครับ ก็ดอกนี้ก็อยู่ประมาณ450 บาทนะครับ ก็ใช้กัดลามิเนตได้ลูกปืนไม่แตกนะครับ หรือจะใช้ดอกกับลูกปืนธรรมดาก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกนะครับแล้วก็บางจุดเนี่ยเราจะใช้ตะไบก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองใช้ trimmer กัดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งค่าให้ตัวไกด์นี้นี่คือไกด์ตัวไกด์นะครับแล้วใบมีดอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาใช้งานนะครับให้เราใช้ trimmer นะครับจับตรงสีดำอย่างนี้นะครับเราวนซ้ายนะ ครับ สังเกตดูให้ชัดนะครับ ตัวดอกนะครับมันจะวิ่งแบบนี้นะครับ เห็นไหม ดอกมันจะวิ่งแบบนี้นะครับตัวไกด์ดอกนะครับหรือว่าลูกปืนนะครับมันจะอยู่ชนกับไม้แล้วใบมีดก็จะกินนะครับ ก็จริงๆก็ใช้หลักการก๊อปปี้นั่นเองนะครับ ก๊อปปี้โดยไม้เป็นตัวไกด์นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ที่เรามีที่เว้านะครับเราจะใช้ตะไบนะครับอันนี้เป็นตะไบเหล็กกดลงไปครับ อย่างนี้ครับให้ดอกเราลงได้นะครับ เราก็ใช้ดอกเข้าไปลงไปปุ๊บ นะครับชิ้นงานก็จะออกมาแบบนี้ นะครับแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราก็มาขัดแต่งด้วยกระดาษทรายแล้วก็ตะไบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กัดที่เหลือจนหมดเลยนะครับ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปขัดทำความสะอาดทีหลังนะครับ อ่ะนี่คือมาถึงลายไม้บ้างนะครับ ก็ถ้าของใครเป็นงานที่เป็นท็อปโต๊ะเป็นงานสี่เหลี่ยมนะครับก็จะง่ายนะครับแต่ถ้างานที่เป็นเว้าเป็นโค้งเนี่ยใช้ trimmer ดอกลูกปืนเนี่ย จะสะดวกกว่านะครับ ถามว่าใช้ตะไบได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวผมขอกัดให้ดูก่อน งานไหนที่จะใช้ตะไบนะครับเราจะต้องแปะทีละฝั่งครับถ้าแปะได้สองฝั่งเนี่ยมันจะกัดไม่ได้ครับตะไบเวลากดลงไปแล้วเนี่ย นะมันจะโดนแผ่นล่างดังนั้นถ้าใช้ตะไบต้องแปะทีละฝั่งแล้วกัดทีละฝั่งนะครับเดี๋ยวจะกัดให้ดูนะ ตะไบครับกดลงไปอย่างนี้ครับใช้มุมของตะไบนะครับ กดเข้ามานะครับ นะครับกดลง ทำไมต้องใช้ตะไบจริงๆใช้เป็นฉากเป็นเหล็กเป็นสิ่วได้หมดนะครับแต่ตะไบเนี่ยเราสามารถเอาไว้ขัดได้ครับ เนี่ยบางจุดที่เราตะไบแล้วมัน ไม่เรียบแล้วก็ตะไบถูได้นะครับให้มันหมดคมได้ ใช้หลักการการเฉือนเหมือนกรรไกรนะครับ ใช้การเฉือนเหมือนกรรไกรนะครับ ก็จะเรียบใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการใช้ตะไบเนี่ยบางที ถ้างานจำนวนเยอะๆเนี่ยมันก็จะช้านะครับแต่ถ้าเราไม่มี trimmer เราอยากทำงานเงียบๆก็ใช้ตะไบจะดีกว่านะครับ ก็แล้วก็ใช้ขัดแต่งด้วย กระดาษทรายพันไม้นะครับ อันนี้ผมมีสอนในคลิปอยู่นะว่าทำยังไงนะครับก็ใช้กาวยางนะครับแปะกระดาษทรายแล้วก็พันรอบนะครับ ขัดแต่งครับ งานลามิเนตต้องขัดลบคมนะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาใช้งานไปเนี่ยตรงนี้มันจะ บาดมือแล้วก็บิ่นได้ง่ายนะครับ ต้องขัดลบคมนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราเก็บสีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้ trimmer นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะครับ เร็วกว่านะครับแล้วก็การเข้าซอกเข้ามุมเนี่ยจะได้สะอาดกว่าเยอะนะครับ แต่อย่างว่าก็ต้องแลกมากับเสียงแล้วก็ฝุ่นที่กระจายนะครับ ชิ้นงานที่แปะลามิเนตเสร็จแล้วนะครับ ตรงสันนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้ wall putty นะครับลูดนะครับ แล้วก็ขัดแต่งให้ลบคมนะครับ แล้วก็ทาเก็บสีด้วยสีพ่นอุตสาหกรรมนะครับ ให้มันเป็นสีน้ำตาลใกล้เคียงกับไม้นะครับ ให้ดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การแปะลามิเนตที่เหลือจะเป็นการเก็บสีแล้วนะครับ เก็บสีเนี่ยเดี๋ยวผมไปต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ การเก็บสีขอบลามิเนตนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม กาวยาง SB นะครับ สูตรไร้กลิ่นฉุนนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็เนื้อกาวเหลวนะครับกลิ่นไม่ฉุนนะครับ เหมาะสำหรับงานที่ ไม่เน้นกลิ่นมากนะครับ พวกคอนโดโรงแรม โรงพยาบาลนะครับ หรือว่าชิ้นงานที่มีคนอยู่แล้วนะครับ ก็กลิ่นก็จะไม่แรงนะครับ เนื้อกาวนี่เหลวยึดเกาะดีแห้งไวนะครับ ฝากด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องช่างไม้อินดี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ